คำเตือน วิดีโอที่ได้รับชมต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่มีคำพูดและเนื้อหาที่หยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า2เดือนควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับนะทุกท่านวันนี้พบกับพวกผม Enfish Team ครับ วันนี้อยู่กับเรือไต๋แดน บางพระครับวันนี้ก็จะไปตกหมึกที่บริเวณเกาะสีชังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศยามเช้าครับตอนออกเรือ แค่7 โมงแดดก็แรงขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเที่ยงนะครับมันจะแรงขนาดไหนก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับผม ที่เห็นอยู่ไกลลิบๆนู่นนะครับก็เป็นเกาะสีชังนะครับก็คือเป้าหมายของเรา ครับสมาชิกวันนี้ครับวันนี้ไต๋แดน บางพระครับผม อันนี้น้องก๊อฟ Enfish ครับนานๆจะได้มาด้วยกันทีอันนี้ต่อ Enfish ครับเป็นขาหมานประจำทีมแล้วก็ผมเปา Enfish นะครับ ผลงานจะเป็นยังไงครับเชิญติดตามรับชมกันได้ครับผม หลังจากที่นั่งเรือมาสักพักนะครับก็มาถึงหมายแรกของไต๋แดนนะครับอันนี้ก็คือเกาะปรงนั่นเองนะครับเป็นเกาะเล็กๆนะครับก่อนจะถึงเกาะสีชังนะครับถ้าใครเคยไปเที่ยวเกาะสีชังนั่งเรือโดยสารมาก็จะผ่านเกาะปรงตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เด็ดอยู่ไม่น้อยส่วนวันนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามดูครับผม
โอ้ย มองเห็น
ตอนนี้ก็ตีกันไปประมาณคนละ 4-5 ไม้ครับยังไม่มีใครโดนเลย คลื่นลมค่อนข้างเงียบนะครับวันนี้น้ำก็นิ่งลมก็นิ่ง ไม่รู้จะ work หรือเปล่า
เอาละครับไต๋แดน
เผลอแป๊บเดียวไต๋แดนไปจั่วขึ้นมาตัวแรกของวันนี้แล้วครับผม
เยอะๆเลย มาเป็นแผงเลย
เห็นน้องก๊อฟเยอะอยู่พักนึงคิดว่าโดนตัวใหญ่เข้าไปแล้วที่แท้แหมไปจวดถุงพลาสติกขึ้นมาน้องก๊อฟของเรา ไม่เป็นไรครับ หาใหม่หาใหม่ ผมก็นั่งเคาะนั่งเจอไปเรื่อยแล้วครับก็ไม่รู้ว่าจะโดนเมื่อไหร่เหมือนกัน ก็ ตราบใดที่เหยื่อยังอยู่ในน้ำแล้วก็มีลุ้นเสมอครับ จะตีอยู่ได้สักพักหนึ่งครับแต่เห็นว่ามันไม่ค่อยโดนก็เลยชวนย้ายหมายครับ ก็วิ่งมาอ้อมทางด้านเกาะสีชังครับตรงนี้เป็นสะพาน ชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจเป็นสะพานที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ครับ แล้วเราก็มาหยุดกันที่ตรงเกาะยายเท้าครับลองตีกันซะหน่อยเผื่อจะมีตัวอะไรติดขึ้นมาบ้างนะครับ ไปไม่เป็นไรก็ย้ายไปเรื่อยๆครับไต่ก็ชวนเราย้ายไปเรื่อยครับหาจนกว่ามันจะเจอตัวนั่นแหละครับผม ก็มาที่ต่อที่เกาะค้างคาวครับผม ติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีตัวให้เราได้ เยอะหรือเปล่านะครับสำหรับน้องหมึกนะครับวันนี้ ลงไปได้แป๊บเดียวครับต่อก็จั่วขึ้นมา1ตัวครับมีแววดีแบบนี้มีกำลังใจหากันเยอะเลยครับ โดนเขาให้แล้วตัวนี้ <laughs> ดำปีเลย แป๊บเดียวครับน้องก๊อฟก็ได้ขึ้นมาตัวที่2นะครับเป็นหมึกตัวแรกของน้องก๊อฟเลยสำหรับวันนี้ ตกไปสักพักครับมันก็ไม่ค่อยมีตัวอยู่ดีครับหมึกไต๋แดนก็เลยชวนเราปะทุ่นเหลือง ลองดูปลาสักหน่อย
มาเยอะมา ครับสีขนค่อยๆค่อยๆยกเลย ลากมาข้างเรือแล้วก็ยกเลย นั่นแหละ
พอมาถึงได้ไม่นานครับน้องก๊อฟตกแคโรครับก็ได้สีขนขึ้นมาแล้วตัวแรกครับผม
สีขนครับ
ปลดปลาให้ก๊อฟเสร็จไม่นานครับ ข้างหลังก็มีเสียงมา หันไปดูเห็นเยื่อกันใหญ่เลยครับผม ต่อโดนเขาให้แล้วครับ ตัวขาวๆลอยขึ้นมาแล้วครับ จะเป็นตัวอะไรมาดูกัน ไต๋แดนคว้าสวิงได้จ้วงลงไป น่าจะเป็นสละครับ นี่ได้เป็นสละขึ้นมาแล้ว สละจริงๆด้วยครับ สละตัวแรกของวันนี้ครับพี่ ถ่ายแต่คนอื่นครับ เราก็ตกเป็นเหมือนกัน ตกโชว์หน่อย ไม่ได้เป็นตากล้องอย่างเดียวนะครับ ตกปลาก็เป็น มาไอ้หนูอย่ามาดื้อกับพ่อขึ้นมาถ้าดีๆ ก็สู้ดีอยู่พอสมควรครับ หัวสะบัดสะบัดก็น่าจะเป็นสีขนนั่นแหละครับ มือสั่นครับ มือสั่น ปลาไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ แต่คนไม่มีแรง มือสั่น รอลุ้นด้วยกันครับ ลอยขึ้นมาแล้ว นี่ไง ตัวสวยอยู่ ปลาหลุด เหลือแต่เหยื่อครับ ปลาหลุดไปแล้ว
ปล่อยปลา
อ่อนอีกแล้ว ก๊อปเหยื่อขึ้นมาแล้วสายหัวครับ ถามว่าเป็นอะไรบอก ทำไมของผมมันมีแต่ตัวเล็กๆใจครับพี่ และแล้วพี่ก็ได้คำตอบให้ก๊อฟครับ ไม่ได้เล็กแต่ของเองละน้องเอ้ย ของพี่ก็ตัวเท่ากันนั่นแหละครับ <laughs>
เฮ้ยไม่กดไป แปลกๆวะ ไม่ใช่โซ่ที่ไหนไปกอง กินเนิบเนิบ
หลังจากที่เยอะมาสักพักหนึ่งครับ รู้เลยว่าเจ้าตัวนี้สัตว์ประหลาดแน่นอน แล้วก็เหมือนมันยังไม่รู้ตัวด้วยว่ามันติดเบ็ด มันก็ยังว่ายหากินของมันอยู่ต่อไป
ไม่ใช่ขนอะนิ่งเลยไม่ขึ้นเลย
ก็ตัวแบนเหรอ ตัวแบน
ไต๋แดนก็บอกว่าไม่ใช่สีขนครับถ้าสีขนมันจะกระเด้าแต่ว่าอันนี้มันลากนิ่งๆไปเลย
อันนี้ลากนิ่ง เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น โอ้ย
แต่รู้ตัวแล้วครับว่าโดนเบ็ดกระชากไปหนึ่งดอกครับผม
ไปวิ่งเข้าโซ่ ย้อนออกมาแล้ว นี่ กลับมานี่กลับมานี่ ขาด
นั่นแหละครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ได้ปลาอุ๊ย
อะไรอยู่
สุดท้ายไม่ได้ขาดนะครับมันหลุดไปมันน่าจะติดบางๆแล้วผมก็ไปเพิ่มเบรกอีก2รอบไม่เหลือครับหลุดครับ
ไม่ออกเลย <laughs> ฮะ อืม
ใหญ่ๆเราปล่อยครับเราเก็บแต่ตัวเล็กๆครับทำกินง่ายดีเนื้อนุ่มไม่เหนียวครับผม <laughs> แค่ตัวชัดๆ
ปลาอันนี้
หัวขาว ผมใหญ่ปะ
ใช่ขนใหญ่ ไล่ขึ้นมากัดข้างบน แล้วปล่อยมันไม่ไว้ ตอนที่มันไม่ดึงก็เก็บเข้ามาเนี่ย ตอนที่มันดึงก็ปล่อยมันไป <laughs> เหมือนใหญ่ <laughs>
น้องก๊อกเยอะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งหลังจากเยอะขึ้นมาก็ร้องโอ้ย
สีขน
<laughs> ด้วยความผิดหวัง เหมือนไม่พอใจกับสายปลาที่ได้ครับผม
อ้าวหลุดปะเนี่ย หลุด เอ้ายังอยู่ยังย้อน ไม่ย้อน เอ้า นี่
ตกปลามาก็หลายปีไม่รู้เรื่องไงว่ามันหลุดไปเป็นตัวใหม่มากัด เอ้ย เปาเอ้ย ไต๋แดนบอกว่าปลากำลังกินดีครับ แต่ผมกับต่อคุยกันว่า ปลาเราพอละ ให้ไต่ช่วยพาไปหาหมึกดีกว่า อยากได้หมึกไปกินบ้างครับผม ไต่ก็เลยพากลับมาที่ตรง เกาะท้ายค้างคาวเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลองตีกันดู อาจจะได้น้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนบ่ายนี้ลมแรงนะครับ ไม่เหมือนตอนเช้า เช้านี้เงียบกริบเลย แต่ตอนบ่ายนี้ทั้งคลื่นทั้งลมค่อนข้างแรงครับ ต่างคนต่างตั้งใจตีแล้วครับ ทั้ง4คน ไต๋แดนต่อน้องก๊อฟแล้วก็ตัวผมเอง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเรือมาเพิ่มสักตัวเลยสำหรับน้องหมึกนะครับ แต่ยังไงก็ต้องตีต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ เป็นคนลบเราให้ไต่พามาละ หากันต่อไปครับผม แล้วผมก็ได้ครับผม เย่หมึกมาแล้วหมึกมาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วคนอื่นก็ได้ไปหลายตัวแล้วครับ ยังไม่ทันจะปิดกล้องไต๋แดนก็กดมาโชว์อีกหนึ่งตัวครับ หมายนี้ไต่มันคนเดียว กดไปประมาณ 4-5 ตัวแล้ว ตรงนี้ถ้าน้าๆที่เคยไปนะครับ จะรู้ว่าถ้าน้ำลงนี่น้ำตื้นมากครับ ต้องรีบเจอปล่อยไว้นานไม่ได้ติดหินตลอดครับ จริงๆคนอื่นก็ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายไว้ เพราะว่าแดดร้อนมากครับ จะเป็นลมแล้ว ขี้เกียจเปิดกล้องไม่ไหวแล้ว ไต๋แดนพาย้ายหมายมาครับ ตัวนี้กดหนักๆก็เลยถ่ายซะหน่อย แล้วก็ไม่ผิดหวังครับ เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของผมในวันนี้เลย ตกกันอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็วิ่งมาที่หมายร้านดอกไม้ ร้อนละไม่ไหวละเย็นด้วยครับ จะกลับบ้านแล้วหาอะไรเล่นหน่อย ถ่ายหมึกใต้น้ำมาให้นานาได้ชมกันครับผม ลากมาก็พ่นหมึกใส่หน้าห้อง อันนี้ห้องขังเหยื่อเป็นครับ เป็นปลาแล้วก็หมึกที่เราตกได้ในวันนี้ครับ เราก็จะขังไว้ให้ สดๆแบบนี้ครับผม ปลาสีขนที่เราตกมากันในวันนี้ครับผม ตรงนี้มีหมึก ลูกเจี๊ยบตามมานะครับ ก็เลยว่าจะถ่ายช็อตที่หมึกจับให้นานาดู แต่ว่าพอมาล่อๆมันไม่เอาครับ น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ มองก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยววันหลังจะพยายามถ่ายให้ดูใหม่ ครับสุดท้ายก็ได้เวลาครับ กลับบ้านกันดีกว่า ได้มาไม่มากแต่ก็ไม่ได้น้อยเท่าไหร่ครับ วิวตอนกลับนี่เหมือนตอนไปเลย วิวของเมืองศรีราชาครับผม นานๆจะได้วิวแบบฟ้าเปิดแบบนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นฟ้าหลัวแล้วก็ กลับมามืดนะครับ วันนี้เราก็กลับมายังไม่มืด
เอ
ปลายังไม่หมดอีกอะ
มองไม่เห็น ปลาตัวเบลอเลย อันแล้ว
นี่ผมเตรียมน้ำดองซีอิ๊วมาครับจะมาดองหมึกเล่น
อันนี้เล็กไปอย่าเพิ่งเอาตัวใหญ่ๆหน่อย
ไว้ไปกินซาชิมิครับผม
เบิกหายหมดแล้วมั้งต่อ
ก็กำลังหาตัวอยู่ที่ไซส์กำลังพอเหมาะพอเหมาะนะครับ
ยังไงเอาตัวเดียวเอาตัวนั้น
ก็จะดองกลับบ้านไป
เอา ชุบ
เออเอาไปเลย
ฮะ
อุ้ยมันคน
ไม่มันไอ้นี่นะมันขิงมันไอ้นี่นะ
เดี๋ยวลองเนาะ รู้ได้เหรอ
เออ
ตัวเล็กกันนะ
อืม
กินปลาแล้ว
ชึบมือออกมือออกเอามือออก ขาวแล้ว ถือให้พี่หน่อย
ไหนไม่เจอเลย ยังไม่มี ได้ยังไง
มันออกไปหมดแล้วมั้ง
ฮะมันออกได้ด้วยเหรอ
ออกไปหมดแล้วมั้ง นี่ ดอง เรียบร้อยติดฟ้ากลับบ้าน อุ้ย ไม่พ้นเละเลย
ครับนี่ก็เป็นผลงานทั้งหมดของวันนี้นะครับ มีปลาสีขนปลาสละแล้วก็หมึกอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ไม่มากครับ ก็ได้กินพอได้สนุกครับ วันนี้ต้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ